ผมรู้จักอาจารย์สมเกียรติปี 2527 นะครับ ตอนนั้นผมมาทำร้านมังสวิรัติ ที่สี่แยกสวนหมาก แล้วอาจารย์นี่ก็ไปกินอาหารที่นั่น ก็เลยคุยกันก็คุยเรื่องอุดมการณ์ตอนนั้นยังไม่มีกิจกรรมอะไรมากมายใช่ไหมครับ ก็สิ่งหนึ่งที่ผมก็คือผมไม่คิดว่าแกเป็นอาจารย์ เพราะแกไปแบบผมยาวกระเตื้อ
อืม
<laughs> เนี่ยแล้วก็บางทีตอนหลังๆมาแกก็ปั่นจักรยานมาบ้างอะไรบ้างก็คบกันมาตั้งแต่นั้นนะครับ
อืม ครับ
ผมก็ทำอาหารไปที่บ้านแกอะไรแก
อ๋อ
สัมพันธ์กันอะไรกัน แล้วก็ทำให้ผมได้เรียนรู้กับแกหลายเรื่อง โดยเฉพาะเรื่องการที่ช่วยคนยากคนจนตั้งแต่
อืม
ไอ้อะไรมัตวาเกษตรกรรายย่อย
ครับ
จนมาพัฒนามาเป็นในสมัชชาคนจนแรงต่าง เราก็ได้รู้การเคลื่อนไหว
อืม
เราก็มีบางส่วนเราจังหวะมีเราก็ไปร่วม
ฮะ
ก็ถือว่าได้การเรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง
ฮะ
จากนั้นผมก็พยายามคุยกับอาจารย์ก็ในฐานะผมเป็นชาวอโศกคนหนึ่งก็ดึงให้แกมาสัมผัสกับอโศกมารู้จักมากราบพ่อครูอะไรต่างๆนี่ก็นั่นมานี่ก็คือสิ่งที่นั่น
ฮะ อืม อืม
แล้วผมเองจุดหนึ่งก็คือ วันแกเสียชีวิตเนี่ยเป็นวันเกิดผม
อืม
ผมเองนี่ไม่เคยทำอาหารเพราะส่วนใหญ่ผมก็จะเป็นครอบครัวเขามาทำวันเกิดคือวันเกิด วันนั้นตั้งใจเลยมาทำอาหารมาถวายสมณะที่สีมา
ครับ ครับ
ถวายเสร็จก็กำลังจะก
อืม
ลับบ้าน
ฮะ
ก็มีไลน์ออกมาเลยว่าอาจารย์สมเกียรติเสียชีวิตโอ้อาจารย์ ตายก็เกิดในวันที่ผมใน14 พย
อื
นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งหนึ่งที่เราคิดว่าเราก็ได้สัมพันธ์กันอะไรกันที่เราจะต้องสืบต่อ
ม
แนวคิดแนวแรงต่างสิ่งที่อาจารย์นั่นมาได้มา
ครับ